เป็นไงครับวันนี้กรรมการ
คือเข้าใจนะครับว่าเขาเป่าไทยลีกกับD2เนี่ยบางทีมัน แต่มันก็ค้านสายตาในหลาย ๆ ลูกนะครับ ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เคารพเขานะครับ เพราะว่าคำตัดสินก็ต้องเป็นเด็ดขาดแต่บางจังหวะครับเหมือนกับเขาก็เกรงใจไทยลีกเกินไปครับผม
อืม ครับ หลังจากนี้พุ่งเป้าไปทางไหนครับ
เป้าหมายเราไม่มีเปลี่ยนแปลงฮะอย่างน้อยต้องแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว และแมตต์ต่อไปเราเจอกรมศุลนะครับทีมนำแล้วก็เหมือนนอมินีของ
อืม
เมืองทองอยู่แล้วนะครับ เรากับเทโรเพราะฉะนั้นก็ต้องเต็มที่น่าจะสนุกนะครับเพราะเล่นสนามของกรมศุลเขาด้วยครับผม
เรื่องความคืบหน้าสนามครับ เห็นว่า จะลามกี่แมตช์ครับ
ก็
บอกได้ไหม
หลักๆตอนนี้ผมย้ายไปใช้น่าจะเป็นเทพหัสดินแน่นอนแล้ว confirm นะครับเพราะว่าโทรคุยกับทางเจ้าหน้าที่สนามเรียบร้อย
อืม
ก็ถ้าพรุ่งนี้ม็อบ เคลียร์ม็อบเรียบร้อย ถ้าวันที่ 16 ทันนะครับ ก็จะเริ่มเล่นในบ้านตั้งแต่วันที่ 16 เลยครับผมเจอรู้สึกจะมอเกษมครับผม
ครับฝาก
น่าจะเป็นเทพหัสดินแน่นอนครับผม
ครับฝากไว้ครับนะครับ สุดท้ายครับ
ก็ฝากแฟนๆนะครับ เทพหัสดินใกล้ๆใจกลางเมืองถึงแม้จะราคาสูงนิดหน่อย แต่ว่าเรายินดีนะฮะให้สำหรับแฟนบอลทุกๆท่าน จะได้มาเชียร์มา กระตุ้นนักเตะกันเยอะๆครับผมขอบคุณมากครับ